และวันนี้วันพฤหัสบดี วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันยี่สิบห้า Episode สองร้อยสามสิบสอง เมื่อวาน วันพุธวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ในรายการ Song Rider รอบชิงชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง เพลงไอ้หมอนั่นของพี่แน็กชาลี รองแชมป์อันดับที่สองและอันดับที่สาม เพลงบอกเองของพี่ก้องห้วยไร่ และเพลงดวงใจของพี่ปรางปรางทิพย์ พรุ่งนี้วันศุกร์วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพัน ยี่สิบห้า กับซีรีส์วายไทยที่มีชื่อว่า หวานใจผู้ใหญ่จอม สองทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรกวันที่ สิบหก พฤษภาคมในปีหน้า